วันนี้นะครับเราจะมาทำหางหมูทอด เหมือนคลิปที่แล้วที่เราไปกางเต็นท์แล้วทำไงครับทีนี้เราติดใจก็เลยว่าจะทำวันนี้อีกรอบเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวจะมาดูหางหมูกันนะครับว่าหางหมูที่เราตากแดดไว้จะเป็นยังไงอ่ะเอามาไว้ดูตรงนี้ดีกว่าตอนนี้เราก็ตากแดดได้ประมาณสองชั่วโมงแล้วตอนเราไปต้มก่อนต้มให้เปื่อยก่อนพอต้มเปื่อยเสร็จปุ๊บเราก็มาบ้างบ้างบ้างแล้วก็เอาส้อมจิ้มทารสดีแล้วก็น้ำส้มสายชูคิดว่ารอบนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อย
อร่อยแน่นอนไหม
ไม่ ไม่ฟุ้งเหมือนคราวที่แล้ว
อืมรอบนี้ก็น่าจะไม่ระเบิดเหมือนรอบที่แล้วเวลาทอดนะครับเพราะรอบที่แล้วไม่ได้ตากแดดเลยเดี๋ยวเรามาดูตอนทอดแล้วกันระหว่างเราหางหมูทอดนะครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันก่อนครับอันดับแรกเดี๋ยวใส่รากผักชีก่อนใส่รากผักชีตามลงไปให้ละเอียดเออแรงๆเอาแซ่บๆไปนะน้ำจิ้มอ่ะอ่าต่อไปใส่พริกลงไปให้หมดเลยเดี๋ยวแซ่บๆดูท่าด้วยครับดูท่าด้วยครับไม่ธรรมดานะครับคนนี้ดูท่าด้วยนะครับตามเข้าไปใส่เข้าไปตามเข้าไปให้ละเอียดอันดับต่อไปครับพริกเริ่มละเอียดแล้วเดี๋ยวใส่กระเทียมเลยกระเทียมละเอียดง่ายใส่กระเทียมไปให้หมดเลยจัดเข้าไปค่อยๆระวังระวังอ้าวเทเลยเทน้ำอันดับต่อไปน้ำกระเทียมดองนะครับเทลงไปเยอะสูตรเราใช้น้ำกระเทียมดองเพราะน้ำจิ้มเราต้องเยอะอ้าวพอเดี๋ยวดูดิเดี๋ยวลองเอาคนดิคนดิเออเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยเออจะออกหวานหวานเปรี้ยวๆหน่อยน้ำจิ้มมันยีไปอันดับต่อไปครับใส่อะไรครับผงชูรสครับผงแซ่บครับใส่เข้าไปใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อยพอมะนาวบีบแรงๆเอากองรวมไว้นี่เลยเดี๋ยวทิ้งทีเดียวไปครับดูครับจะกินได้หรือเปล่าครับเอาช่วยกันใส่ครับอ้าวนี่อ้าว ช่วยกันครับ อันดับต่อไปครับ น้ำปลา ใส่เข้าไป บีบไปเลย เยอะๆบีบเข้าไป พอ เดี๋ยวลองมาชิมดูครับ ครับพอใส่ครบแล้วเดี๋ยวลองชิมดูนะครับเป็นไง
อร่อย
อร่อยใช่ไหมโอเค เดี๋ยวลองชิมดูหน่อย ตามเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอลองชิมมั่งเพื่อความชัวร์ว่าเป็นยังไง นะครับ ตักมาเลย เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยนะครับ เดี๋ยวเก็บใส่ถ้วยเลยดีกว่านี่นะครับรูปร่างหน้าตาน้ำจิ้มของเราจะประมาณนี้นะครับ สีแซ่บๆ อืม รสชาติเป็นไงครับ
แซ่บ
แซ่บเปรี้ยวหวานนะครับแซ่บเปรี้ยวหวานเผ็ดเปรี้ยวหวาน ใช้ได้เลย ก็ตากแดดได้ที่แล้วเรา ตากประมาณสามชั่วโมงแดดมันแรง เคี่ยตากทิ้งไว้เป็นวัน พอเราเริ่มทำตอนบ่ายน้ำมันก็เริ่มร้อนขึ้นมานะไม่ต้องเอาร้อนมากหรอกเดี๋ยวดีด เดี๋ยวจะเอาใส่ ใส่ลงไป ใส่ลงไป เอาสามหางลงไปทีละสักสามหางแล้วกัน ต้องระวังมันกระเด็นหน่อย นี่ครับก็เดี๋ยวเตรียม เอาอาวุธป้องกัน อาวุธป้องกันครับ นี่ครับ อาวุธป้องกันครับ โอ้โห ดีจริงครับยังไม่แห้งครับตากแดดน้อยไป เริ่มหนังเริ่มฟูแล้วครับ ทอดไปได้ไม่นานหนังเริ่มฟูแล้วครับฟูเริ่มฟูแล้วฮะ สวยสวยเริ่มสวยแล้ว ครับนี่ครับเริ่มฟูสวยแล้วฮะ เดี๋ยวจะยกขึ้นมาให้ดู นี่ฮะ เริ่มสวยแล้ว หนังทองเลย เดี๋ยวเอาอีกสักหน่อยเอาเพื่อความกรอบนานๆ ทอดเสร็จมาแล้วครับสามชิ้น เรียบร้อยแล้วกรอบๆเดี๋ยวจะ ทอดที่เหลือ ให้หมดก่อน เดี๋ยวรอทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชิมดูกัน นี้เราก็ทอดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับกรอบๆ กรอบทุกอัน กับน้ำจิ้มครับที่ตำไปเมื่อกี้ รอแล้วเดี๋ยว โนลองชิมลองลองลองอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วเดี๋ยวตัดแบ่งไป เดี๋ยวกรอบยัง
เอาให้จ่าชิมเอาให้จ่า
อ่ะให้
ให้จ่าชิม
อ่า
แน่ฉันหัว
อ่าอ่าอ่า
อ่ะหยิบ
อ๋อ
ตามมาสักวันแม่
อืมเป็นไงกรอบไหม
กรอบพี่กรอบกรอบมากเลย
กรอบกรอบ เดี๋ยวมาตัดแบ่งต่อ